สวัสดีกันอย่างเป็นทางการนะครับนะขออนุญาตสวัสดีกันอย่างเป็นทางการนะครับมาวันนี้ก็มากันในบรรยากาศเบาๆกันอีกแล้วนะครับกับผมกูรูเอโต้นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ถูกต้อง กับกูรูเฟิร์น
กับน้องเฟิร์นนะครับวันนี้มาไลฟ์กันเอาสาระดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะครับ
เจอกับเราสองคนอีกแล้ว ถูกต้องวันนี้มีสาระอีกแล้ว
ใช่ครับกับสตาร์ทอัพกูรูวันนี้ในส่วนของแทรกเตอร์
ถูกต้อง
นะครับเราจะเอาหัวข้อไหนอะไรกันมาติดตามชมของเรากันนะครับก็จะเห็นบรรยากาศนะฮะวันนี้
ค่ะ นี่แหละ
นะฮะที่เรียงรายกันอยู่ข้างหน้าผมนะตัวน้อยตัวนิดนะฮะไม่แน่ใจว่านะครับภาพจะชัดเจนหรือเปล่านะครับนะสวัสดีคุณชอบฟ้านะครับสวัสดีพี่สันตินะครับกดแชร์กันไว้ก่อนเลยนะครับวันนี้มีกิจกรรมดีๆแน่นอนเดี๋ยวน้องเฟิร์นนะฮะแนะนำช่องทางการติดต่อนิดนึงนะครับ
อันนี้ไม่ใช่ลูกอมนะ เห็นหรือเปล่า ใช่ค่ะ ถูกต้อง ได้ค่ะ ช่องทางการติดต่อของเราเนี่ยก็จะมีเพจที่เรากำลังไลฟ์สดกันอยู่ตอนนี้เลย
ใช่
Facebook แล้วก็เราก็จะมีช่องทางของเพจ LINE
โอเค
แล้วเราก็จะมีช่องทางของแชมป์ไทย .com ก็คือเป็นอีเมล ลูกค้าสามารถเข้ามาได้เลย
ถูกต้อง ใช่ครับอือฮึ
แล้วก็ช่องทางต่อไปก็จะเป็นช่องทางของ YouTube
ครับอือฮึ
ตอนนี้ก็คือแยกแล้ว ลูกค้าสามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยว่ารถแทรกเตอร์แชมป์รถตักแชมป์คือสามารถเข้าไปดูแยกสินค้าได้เลย
อ่าฮะ ครับ โอเคอันนี้แอดมินปักกิจกรรมให้เราแล้วนะ
หรือ ปักแล้วนะ
ปัก
เอารวดเร็วมากเลย
ผมก็เลยตกใจเอ๊ะพี่อาชานะครับทายเข้ามาแล้ว
ทำไมทายมาถูก
นะทายเข้ามาก่อนเลยนะครับก็เดี๋ยว
อ๋อ ยังไม่ได้บอกกับกิจการไอ้ กติกาเลยลูกค้าทายเข้ามา
คนไรยังไม่ได้บอกกติกานะฮะทาง ลูกค้ารู้ก่อนเรานะโอเคกิจกรรมวันนี้ครับมีอะไรครับพี่เฟิร์น
ได้ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้กิจกรรมของเราลูกค้าคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยแล้วให้ขึ้นหัวผู้แชร์แบบเนี้ยเราสามารถเช็คได้เลยว่าใครขึ้นไม่ขึ้น
ครับ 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 ใช่ครับ
แล้ววันนี้ทายเข้ามาว่า เขาเรียกว่ากูรูสองท่าน
กูรูทั้งสองท่านชื่ออะไร
ที่คุยกับเรากับลูกค้าวันนี้คือเราสองคนนี่แหละ
อ่าฮะ
ชื่ออะไร
กูรูคือมาจากอะไรว่าถ้าเป็นภาษาไทยเรียกกูรู้บ้างไม่รู้บ้างอะไรเงี้ยไม่ใช่นะฮะโอเค
จำกันได้หรือเปล่า ใช่ เราปิดแมสอยู่แต่จำเราได้ปะ
<laughs> ดีแล้วฮะนะฮะไปเจอข้างนอกนะฮะอาจจะ
ถูกต้อง
ไม่ส่งโอเคแล้วจะมีอะไรให้
นี่เลย เป็นเสื้อยืดแชมป์แบบนี้
ครับ limited อีกแล้ว
ถูกต้องจะใส่นอนใส่เล่นกีฬาใส่ได้หมดเลย
นะ ใช่เลยครับ
หรือจะไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่
ใช่ นะก็จับจ่ายใช้สอยเดินตลาดได้นะครับนะเสื้อแชมป์ตัวนี้นะครับสำหรับลูกค้า
ถูกต้องค่ะ อันนี้ป้องกันโควิดไม่ได้นะ
ที่สนใจนะครับผมนะ
ค่ะ เราจะแจกให้ลูกค้าท่านละ1รางวัลจำนวน2ท่าน
ครับ อ่าฮะ
สำหรับลูกค้าท่านที่ทายถูก
ครับ
แล้วก็ทำตามกติกาของเรา
ถูกต้องนะครับผมวันนี้ เราจะพาทุกท่านนะครับ
ค่ะ
นะพาทุกท่านพาลูกค้าทุกท่านนะครับมา พบกับสาระเล็กๆน้อยๆจากเรานะที่เตรียมมาวันนี้ก็คือจะเห็นอยู่เรียงรายด้านหน้าผมนี้นะครับ
ค่ะ นี่เลย เป็นเม็ดๆนี่ไม่ใช่ลูกอมนะน็อต
บางคนอาจจะมองข้ามไปนะเห็นเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับนะวันนี้
ค่ะ แต่จริงๆแล้วสำคัญมาก
ใช่ครับวันนี้ตัวคอนเทนต์เราก็คือ
ค่ะ
น็อต
ตัวเล็กๆเนี่ย
ตัวเล็กๆเนี่ยนะครับแต่ก็มีความสำคัญนะครับกับตัว
ถูกต้องค่ะ ตัวรถมากๆเลย
รถมากๆเลยนะครับแต่วันนี้มีความสำคัญยังไง
ใช่ ค่ะ
มารู้จักว่าน็อตมันคืออะไรนะครับมันส่วนไหนทำยังไงนะครับนะเดี๋ยววันนี้เราได้เข้ามาคุยกัน
ใช่ค่ะ
นะครับนะสวัสดีลูกค้ากันนะครับก็นะครับคุณเบล
ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมด้วยกัน
นะครับคุณทิศ นะ
เล่นร่วมเล่นเกมกับเรา
ได้พี่สันติพี่เจ้าฟ้านะยังไม่ได้กดแชร์ให้ผมนะกดให้นิดนึงนะครับนะจะได้ร่วมสนุกกันนะครับ
ค่ะ จะได้มาลุ้นเสื้อกับเรา
ใช่แล้วนะครับผมก็
จะได้ไว้ใส่ทำงาน
ใช่ใช่ นะ
แต่ละขยัน
โอเคนะครับก็วันนี้นะครับมาวันนี้เราก็นะอย่างที่บอกไว้เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นนะครับนะก็คือวันนี้เราจะพาทุกท่านเนี่ยนะครับมารู้จัก
ค่ะ
กับเรื่อง
น็อต
น็อตให้มากขึ้นนะครับน็อตมันสำคัญยังไงกับรถนะครับนะส่วนไหนบ้างของรถนะครับที่เราควรจะตรวจเช็ค
ค่ะ ค่ะ
นะด้านหลังผมก็จะมีตัวแทรกเตอร์นะครับไล่ตั้งแต่รุ่
รุ่นเล็กๆไปเลย
นใหญ่นะครับ 95 85นะฮะ65
ใช่ค่ะ
50แรงตรงนี้
ไปจนถึงรุ่นเล็กสุดของเราคือ 50แรงม้า
นะครับ แล้วบรรยากาศวันนี้เราอยู่ในสำนักงานใหญ่นะครับผมแล้วก็ด้านหน้าผมก็จะมีแค่น็อตตัวน้อยๆ
ค่ะ แบบนี้เลย
นะฮะนะครับนะเริ่มจากตัวเนี้ยนะฮะไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะฮะดูถ้านะครับนะดูจาก
เนี่ยเลย ตัวนิดเดียว
ทางไลฟ์นะครับนะเนี่ยฮะก็จะเห็นนะฮะมีไล่ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับสีดำ
ค่ะ มีหลายสี
สีทองนะฮะนะครับ
มีหลายสีด้วย
จริงๆแล้วนะครับจริงๆแล้วนี้ผมให้รู้จักก่อนนะฮะจริงๆแล้วนะครับน็อตหรือนัทนะครับนะฮะ
ค่ะ แล้วแต่ภาษาเรียก
บางคนเรียกเนี่ยตัวเนี้ยมันเรียกไปเลยเป็นน็อต
แบบนี้ใช่ไหมพี่ถ้าหนูเห็นหนูก็บอกน็อตเนี่ย
ใช่แต่ จริงๆแล้วนะครับน็อตจริงๆนะครับก็คือจะเป็นส่วนชิ้นส่วนนี้
อ๋ออันนี้คือตัวที่มันมีรูๆแบบนี้
ถูกต้องครับ
อันนี้เขาเรียกน็อต
น็อตนะแต่ว่าตัวเนี้ยเขาจะเรียกสกรูนะแต่ภาษาในส่วนของนะครับหลักการทั่วไปเขาจะเรียก bolt
โบ
นะครับ nut and bolt นะก็คือจะเป็นชุดนี้นะครับสำหรับที่
น็อตแอนโบ อุ้ย
นะ แม่หกนะสำหรับที่นะ
<laughs>
ใช้อัดนะครับหรือว่าจับยึดชิ้นส่วนนะครับตางๆนะครับของตัว
อืม่
สินค้าตัวอุปกรณ์ตัวรถก็แล้วแต่นะครับจะเป็นสกรูเป็น
ค่ะ
โบลต์หรือว่าจะเป็นน็อตนะครับก็จะมีความสำคัญแตกต่างกันไป
ค่ะ
นะครับเรามารู้จักกันก่อนนะครับในส่วนของ น็อตจริงๆแล้วนะครับมันมีนะครับ รูปแบบนี่หลากหลายมากเลยนะครับซึ่งผมอาจจะยกตัวอย่างได้ไม่ครบ
แค่บางอย่าง
นะครับแต่ว่าอันนี้ผมเอาของจริงมาให้ดูด้วยให้เห็นตัวอย่างตรงนี้ด้วยนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวต้องรบกวนน้องเฟิร์นนะครับเอาให
ค่ะ ให้เห็นตัวอย่างได้ค่ะ เดี๋ยวหนูลุกเอาให้ดู เดี๋ยวเอาตัวไหนก่อน
้ดูใกล้ๆนะครับโอเค
เอาตัวนี้ก่อนใช่ไหม
อันนี้คือน็อตพื้นฐาน
แบบนี้
นะ
คือหลายๆคนน่าจะเคยเห็น
เรื่องน็อตตัวเมีย
ตัวนี้ตัวเมียก็ถูกแหละหนูคนถือ
นะ ไม่ใช่ผมไม่ได้บอก นะอันนี้คือในส่วนของน็อตตัวเมียนะครับเป็นน็อตหกเหลี่ยมปกติ
เป็นแบบนี้ ถูกต้องคือด้านข้างจะมีหกเหลี่ยมแบบนี้
ใช่ครับผมอันนี้ก็คือเท่าที่เราเห็นทั่วไปตามท้องตลาดนะครับหรือว่าที่เราอัดกันอยู่ทั่วไปนะครับนะก็คือจะเป็น
ค่ะ แบบนี้เลย ค่ะ แบบนี้เลย
น็อตตัวเมียแบบนี้หกเหลี่ยมนะครับ
ข้างๆแบบนี้จะมีเป็นมีทรงแบบหกเหลี่ยม
หน้าครับก็จะมีกุญแจจับของมันโดยเฉพาะนะครับอัดเพื่อความแน่นหนาปกติ
ค่ะ แล้วส่วนตรงกลางเขาจะมีเกลียวๆด้วยถูกต้องไหมพี่
ใช่ครับตอนนี้คือเกลียวที่เอาไว้จับยึดนะครับกับตัวสกรูตัวนี้นะครับหน้า
ค่ะ
นะตัวต่อมาไม่ต้องเดินหน่อยนะครับอันนี้เขาจะเป็นน็อตล็อก
ตัวต่อมา ตัวนี้เขาเรียกน็อตล็อก
ใช่ครับ
ตัวจะใหญ่ขึ้นมากว่าเมื่อกี้
ใช่ครับก็จะมีพิเศษนะฮะตรงหัวก็จะมีบ่านะครับแล้วก็มีตัวทำเหมือนเป็นบ่าสำหรับนะ
ตรงหัวแบบนี้ ตัวสีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยนะพี่
สมัยนี้คือมันจะมีน็อตแบบนี้ขึ้นมาเพราะว่า นะครับรถเดี๋ยวนี้มันจะมาไปใช้ในส่วนของเขาเรียกว่าเครื่องจักรอุตสาหกรรมที่มันมีการสั่นสะเทือน
ค่ะ อ๋อก็คือป้องกันการคลายเหรอพี่
นะมีการสั่นสะเทือนครับใช่ครับเพื่อป้องกันการคลายของตัวน็อตนะครับเพื่อป้องกันการคลายของตัวน็อตนะครับก็จะมีน็อตแบบนี้ขึ้นมา
ตรงกลางก็จะมีเกลียวเหมือนกัน
ถูกต้องครับแล้วก็จะมีที่เห็นนะฮะโดยทั่วไปนะครับในจะมีถ้าเรียก
อันนี้หน้าตาแปลกๆหน่อยหนูก็อาจจะไม่เคยเห็น <laughs> ปั๊มหัวแฉก
แปลกๆหน่อยก็เป็น น็อตหัวแฉกน็อตหัวแฉก
ตรงส่วนตรงนี้ก็จะมีแบบแฉกๆแบบหกจุด
ครับตั้งขึ้นจะเห็นลูกค้าจะเห็นใช่ครับ
ตั้งขึ้นแบบนี้จะเห็นชัด
นี่ฮะ
นี่ค่ะ
อันนี้ประโยชน์ของมันคืออะไร
ตัวนี้ประโยชน์ของมันคืออะไรพี่
อันนี้ก็คือ ประโยชน์ของมันก็คือจะง่ายต่อการไขนะครับจะมีอุปกรณ์ในการไข แล้วส่วนหัวแฉกเนี่ยมันสามารถสอดนะครับสอดหรือใส่ปิ้นใส่กิ๊บนะครับล็อกได้ด้วยนะครับเพื่อป้องกันการคลายนะครับของน็อตตัวนี้ขึ้นมา
อย่างนี้เวลาขันก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่พิเศษหน่อย
ใช่ ถ้าเราเห็นนะครับด้านหลังเนี่ยฮะที่ผมชี้ให้ดูนะครับตัวใบมีด
ค่ะ ตัวใบมีด
นะใบมีดด้านหน้าก็จะมีน็อตตัวนี้นะครับแต่เป็นขนาดใหญ่นะครับเป็นขนาดใหญ่นะฮะนี่ฮะอันนี้คือคร่าวๆมันก็ยังจะมีนะครับเป็นหลายๆแบบนะครับเป็นน็อตแบบบิดนะครับเป็นหางปลานะครับ
จะเป็นแบบนี้เลย แต่ใหญ่กว่า ค่ะ อันนี้เขาเรียกหางปลา
แบบบิดได้อีกนะครับนะ
แต่อย่างนี้ก็คือจะง่ายกว่าการขันหน่อยคือเราสามารถใช้มือบิดได้เลย
ใช่ใช่ครับอาจจะไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมคือใช้เป็นมือบิดได้เลย
ค่ะ ไปมีมือบิดได้เลยเพราะมันมีหาง
นะครับนะอันนี้คือในส่วนที่ เป็นหัวน็อต
ค่ะ
ต่างๆนะครับทีนี้ในส่วนของสกรูหรือโบลต์
นี่เดี๋ยวมาดูตัวนี้
นี่ ตัวนี้สำคัญนะฮะ
มีหลายขนาดด้วย
ตัวที่ผมยกตัวอย่างนะครับก็จะเป็นขนาดใหญ่นิดนึงซึ่งนะครับผมจะเตรียมมาให้เห็นชัดๆนะครับ
นี่ตัวนี้ ค่ะ จะเป็นรูปทรงแบบนี้
สองตัวเลยสองตัวเลย
โอเคค่ะ
นะครับมันจะมีหลายแบบเป็นหัวสองอย่าง
อันนี้เอาตัวแรกก่อนจะเป็นลักษณะแบบนี้
ครับนะ
จะมีเกลียวที่ปลายตรงนี้ด้วย
ใช่ครับอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับว่าเกลียวที่เราจะฝังลงไปในเนื้อนะฮะของวัตถุที่เราจะอัดเนี่ยนะครับมันมีเนื้อให้เราฝังแค่ไหนนะครับ
แล้วก็ ก็คือสามารถตัวเกลียวตัวนี้สามารถเลือกได้มีหลายแบบ
ใช่ครับ ใช่ใช่นะครับผม
อันนี้เป็นตัวแรก
แล้วก็ให้ดูอีกอันหนึ่งที่หัวมันจะเป็นหกเหลี่ยม
นี่ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวเกลียวเหมือนกันเกลียวเกือบจะสุดถึงด้านนี้
ครับเป็นสีดำ ใช่ครับ
แต่จะเป็นสีดำแต่ว่าตรงด้านหัว
พี่เฟิร์นให้ดูหัวด้านใน
จะเป็นแบบนี้แล้วอย่างนี้เขาใช้อะไรขันนะพี่
ใช่ฮะ ก็จะเป็นปัจจัยเฉพาะเดี๋ยวเราข้ามไปถึงอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในตัวนั้น
ค่ะ
นะครับอันนี้เรามารู้จักก่อนว่าเฮ้ยหน้าตาแบบนี้มันก็ยังเรียกว่าสกรูหรือโบลต์
แบบนี้คือเหมือนกันเพียงต่างกันตรงที่อุปกรณ์การขัน
ใช่ครับซึ่งเราเรียกติดปากเราว่าน็อตน็อตก็คือมันมีทั้งตัวผู้ตัวเมียติดกัน
เนี่ยที่วางเรียงอะถ้าหนูเรียกหนูก็เรียกน็อตหมดแหละ
<laughs> ไปหยิบน็อตให้หน่อยสิ
เนี่ยหนูก็หยิบได้หมดเลย
อ๋อหยิบตัวนี้อะไรนะ
เนี่ยแหละคือพวกนี้แหละ
นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของพวกนี้นะครับตัวที่เรียงรายกันอยู่นี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วนะ บางท่านบอกเฮ้ยแล้วเราจะเลือกใช้ยังไงให้มันเหมาะสมนะครับง่ายนิดเดียวนะครับก็คือเราต้องดูในส่วนที่เราจับยึดอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือรูที่เราร้อยลงไปนี่แหละ
ค่ะ
นะครับนะว่ามันมีขนาดเท่าไหร่ซึ่งโดยทั่วไปนะจะเป็นความชำนาญของช่างนะครับซึ่ง ช่างบางท่านเนี่ยนะครับเขาจะมองนะครับ
มองจากหัวเลยเนี่ยพี่
มามองปากหัวเนี่ยนะครับว่าเฮ้ยมัน
มันมีตัวเลข
เบอร์เท่าไหร่เบอร์อะไรนะครับจริงๆก็คือน็อตพวกนี้จะไม่มีตัวเลขบ่งบอก
อ๋อ คือถ้าเกิดคนชำนาญนี่คือมองรู้เลย
ใช่ ช่างที่ถุยช่างที่ชำนาญนะครับก็นะฮะจะทราบทันทีเลยนะครับว่าเฮ้ยน็อตเราเนี่ยนะครับเป็นเบอร์อะไรนะเป็นเบอร์อะไรขนาดเท่าไหร่นะครับนะถ้าไม่ชำนาญเราก็สามารถเอาประแจตัวเนี้ยไปลองได้นะครับไปลองได้นะครับนะว่าเป็นเบอร์ที่เท่าไหร่เหมือนผมนะผมเองก็อาจจะไม่ได้ชำนาญถึงขนาดนั้นก็จะ
เบอร์อะไร วัดก่อน เราต้องหาอุปกรณ์ช่วยไปวัดดูก่อน
ใช่ครับไปวัดดูนะครับว่ามันใช้เป็นเบอร์ไหนขนาดเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
นะครับเดี๋ยวนี้เราก็จะมาใส่ในจุดจับยึดต่างๆนะครับในส่วนของโบลตัวนี้มันก็ยังแบ่งแยกนะมีวัสดุที่มันทำอีก
ใช่ค่ะ ค่ะอ๋อมีแยกวัสดุอีก
นะครับ ใช่มันจะเป็นเหล็กก็มีนะเป็นเหล็กเหนียวก็มีนะครับ
มีหลายเกรดพูดง่ายว่าหลายเกรด
หรือจะเป็นสแตนเลสนะครับซึ่งแบ่งตามมาตรฐานของผู้ผลิต
อ๋อพลาสติกอะไรก็มี ค่ะ
นะครับซึ่งถามว่ามาตรฐานผู้ผลิตเนี่ยนะครับก็คือในส่วนของ SAE
SAE คืออะไรพี่
นะครับSAE คืออะไรนะครับ SAE นะครับก็คือย่อมาจาก คือสมาคมวิศวกรยานยนต์
อ๋อก็คือเหมือนมีมาตรฐานของเขาอยู่
นะใช่ครับ ใช่ครับแต่ว่าถ้ามาเรียกเป็นภาษาอังกฤษเลยก็Society of Automatic Engineer
โอ้ภาษาอันนี้สำเนียงต้องได้แล้วนะ
นะ The Society of Automotive นะครับ Engineer นะครับหรือว่าสมาคมวิศวกรยานยนต์นั่นเอง
ค่ะ แสดงว่าเรื่องน็อตนี่เขามีมาตรฐานของเขาเลย
ใช่ครับพวกนี้นะครับเขาจะออกค่านะครับความเหนียวของตัวน็อตตัวนี้นะครับมาให้กับ
ค่ะ
ลูกค้าเนี่ยนะครับได้เลือกนะ
ค่ะ
ฮะคือจริงๆคือเขาจะใช้วัตถุดิบที่ทำแล้วเขาจะมีค่าความเหนียวเพราะว่าอะไรถ้าพวกนี้มันไปอยู่กับตึกอาคารอุปกรณ์หรืออุปกรณ์ต่างๆนะครับมันจะมีความสำคัญต่อเขามาก
อุปกรณ์ต่างๆค่ะ ก็คือแบบบางอย่างมันต้องใช้พิเศษหน่อย
ใช่วิศวกรเขาต้องใช่วิศวกรเขาต้องคำนวณออกมานะครับว่าเราจะช่องใช้ค่าความแรงดันเท่าไหร่น็อตกี่ตัวมันถึงจะมาอันนี้ลึกซึ้งมาก
ค่ะ ค่ะ อันนี้ลึกซึ้งมากเราไม่รู้
นะครับซึ่งนะครับตอนนี้ผมก็เลยจะยกนะครับคร่าวๆนะครับพี่เฟิร์นลองเอาหัวตรงนี้ให้ลูกค้าดู
เอาแบบตัวอย่างคร่าวๆได้ค่ะเอาหัวหนูหรือหัวน็อต
ใช่ครับโดยน็อตทั่วไปก็จะเป็นเรียบๆไปทั้งหมดนะครับเป็น6 แฉกเมื่อสักครู่นะแต่ตัวนี้สังเกตไหมครับให้ดูที่
ใช่ค่ะ มันจะมีตัวเลข
ด้านหน้ามันจะมีขีดขีด
ค่ะ
นะ ขีดขีดตัวนี้นะครับก็คือโดยปกตินะครับมันเป็นเขาเรียกว่าตัว3ขีดนะครับมันเป็นเกรดของน็อตนะฮะของ SAE จะกำหนดมาว่าเกรดตัวนี้ถ้าเป็น3ขีดเนี่ยจะอยู่ที่เกรด5นะถ้าเป็น5ขีดนะครับจะอยู่ที่เกรด7นะครับอยู่ที่6ขีดก็คือที่เกรด8นะครับแต่ตัว3ขีดตัวที่เป็นเกรด5ตัวนี้นะครับมันสามารถทนเขาเรียกว่าทนแรงดึงสูงสุดนะครับได้จนถึง
สามขีดก็คือสามขีดแบบนี้
120,000 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว
แสดงว่าไม่ธรรมดาเลยเห็นตัวเล็กๆอย่างนี้เหรอ
ใช่อะนะ3ขีดเนี่ยนะ
ค่ะ
คือพูดง่ายๆเนี่ยเราสามารถอ่านน็อตเนี่ยครับด้วยความเขาเรียกว่าแรงดึงแรงฉุดกระชากเนี่ย120,000
ค่ะ
ปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับ
อ๋อ หนูเพิ่งรู้นะพี่บางทีขันขันไปหัวขาดเลยเงี้ย
นี่แหละนะเพียงแต่เราไม่ทราบไงว่าน็อตมันรับแรงเราได้ขนาดไหนนะครับแล้ว
ไม่รู้ใช่ ถูกต้อง
คือง่ายๆเราแบบ วันหนึ่งเราเสือกกินข้าวมากกำลังเหลือนะฮะอัดเข้าไปนี่ถ้าทำให้เรา
แรงเยอะ <laughs> มีแรงเท่าไหร่ขันเข้าไปเลย
ถ้ามันอยู่ภายนอกนะครับในตัวรถเนี่ยมันก็ยังดีเราก็ยังเอาออกได้
ค่ะ
นะแต่ลองนึกสภาพว่าถ้ามันไปอยู่ในฝาเครื่องไปอยู่ด้านใต้นะครับ <laughs> ในเครื่องโอ้โห
ที่แบบออกยากๆงานใหญ่เลย
นี่แหละคือการเลือกใช้ นี่แหละครับสำคัญที่สุดนะครับสำหรับท่านที่นะฮะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าเลือกน็อตไม่เป็นหรือว่า
ค่ะ
ไม่เคยใช้อันนี้อาจจะ
ไม่เคยใช้ เบื้องต้น
ย้อนกลับมาดูมาเขาเรียกว่าย้อนกลับมาดูแล้วก็มาวิเคราะห์กันมาศึกษานิดนึงนะครับเราก็จะใช้งานของพวกนี้ได้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ ศึกษาดูนิดนึง ใช่ค่ะ เพราะบางทีอย่างเรื่องพวกนี้เล็กๆน้อยๆหนูยังไม่เคยรู้เลยนะพี่ว่ามันสามารถแบบมีค่านั่นนี่อะไรกันหนูยังไม่รู้เลย
ใช่ ต่อมาใช่ไหมพี่เฟิร์นต่อมาเนี่ยตอนเนี้ยนะทีนี้เรามาดูแล้วว่าเฮ้ยบนหัวน็อตพวกเนี้ย
ค่ะ
นะฮะบนหัวผมก็ติดเรียกน็อตโบ้พวกเนี้ยนะครับ
<laughs>
นะแต่เรียกน็อตแล้วกันเอาว่าทุกท่านรู้จักกับว่าน็อตแล้วกัน
โอเค พื้น น็อตโอเคค่ะ
นะครับ น็อตบนหัวน็อตพวกนี้นะครับมันก็จะมีตัวเลขอะไรก็ไม่รู้นะมันจะตามด้วยจุดทศนิยมนะครับตามด้วยตัวเลขแล้วมีก็ตัวภาษาอังกฤษนะครับที่มันขึ้นอยู่นะครับนะเดี๋ยวรบกวนพี่เฟิร์นอีกแล้ว
ได้ค่ะ
เดี๋ยวให้เมื่อยเหรอวันนี้
มันจะมีภาษาอังกฤษกับตัวเลขด้วย
ใช่
ดีหนูจะได้ผอมๆ
<laughs> นะครับให้ดูใกล้ๆนะฮะ
ก็คือด้านบนเนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษ
ใช่ครับนั่นก็คือเป็นตัวรหัสของโรงงานผลิตหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
อ๋อก็คือเป็นรหัสตัวของเขา
แล้วก็จะตั้งเป็นตัวย่อของเขานะครับแต่ตัวด้านล่างตัวที่สำคัญตัวด้านล่างนะครับนะฮะ
อันนี้เป็นเลข 8.8 อะพี่
ใช่ครับส่วนใหญ่ก็จะมีนะครับเป็น 8.8 10.6 12.9 พวกนี้คืออะไรนะครับมันจะแบ่งเป็นอย่างนี้ครับนะตัวด้านหน้านะครับที่เป็น8นะครับแล้วก็ตามหลังด้วยจุดทศนิยมนะครับแล้วก็เป็น 8อีกอันนึงครับตัวด้านหน้าเนี่ยเขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ 8ตัวแรกใช่ไหมพี่
ใช่ค่าต้านทาน
ค่าต้านทาน
ค่าต้านทานคือความเหนียว
ความเหนียว
ค่าความเหนียวของเนื้อ
เนื้อเหล็กเลยเหรอพี่เนื้อที่เขาเอามาทำเนี่ยนะ
แบบเนื้อตัวนี้ที่เอามาทำนะครับว่าจะทนความดึงการแรงดึงแรงฉุดกระชากนะครับหรือแรงอัดได้มากน้อยเพียงไหนนะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ตัวหลัง นะตัวหลังนะฟังดีนะตัวหลังนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของเขาเรียกว่า
8 ตัวหลัง
จุดที่มันจะทำให้น็อตตัวนี้เกิดการครากหรือลูด
อ๋อคือถ้าเกิดขันจนเลยจุดของเขาเหรอพี่
ใช่ภาษาเขาเรียกคลากนะน็อตครากน็อตคลายน็อตรูด
น็อตรูดแล้วนะ <laughs> นั่นแหละ
นะ เกลียวรูด
เกียวรูดเกียวหวานแล้วแต่ภาษาเรียก
นะ ใช่ครับแต่ว่าอย่าปีนเกลียวอย่างเดียว
อย่าปีนเกลียวอย่างเดียว
<laughs> นะปีนเกลียวนี่เป็นเรื่องเลยนะ
เป็นเรื่องเลย
อย่าปีนเกลียวอย่างเดียวนะน็อตรูดน็อตคลายนะครับตัวนี้ก็นะครับตัวหลังเนี่ยจะมีค่าตัวนี้นะครับตาม
ใช่นี่หนูก็ไม่เคยรู้นะว่าเนี่ยว่าไอ้ตัวเลขอย่างเงี้ยมันคืออะไร
จากหลังจุดทศนิยม นี่แหละตัวเนี้ยนะครับเขาจะไปคูณด้วย10กิโลกรัมนะครับ10 กิโลกรัมนะครับน่ามันก็จะเป็นค่าของที่ทำให้น็อตตัวนี้มันเกิดการลูดการคลายนะครับผมนี่ไอ้พวกนี้ก็คือในสิ่งที่ทั้งหมดทั้งมวลที่
อ๋อ คือถ้าคนรู้แหละเขาก็คือรู้แหละ อืม ค่ะ
น็อตหนึ่งตัวมันจะบ่งบอกเราได้
ใช่ค่ะ
นะครับที่เราจะเอาไปใช้งาน
แสดงว่าไอ้ตัวเล่นเล็กๆน้อยๆเนี่ยจริงๆแล้วสำคัญนะ
ใช่ฮะ
บางทีเนี่ยรายละเอียดหนูก็ยังไม่เคยรู้เลยถ้าเกิดพี่บอกว่าหยิบน็อตให้ตัวหนึ่งหนูก็ไม่รู้จะเลือกตัวไหนอะเพราะทุกอย่างเนี่ยหนูก็เรียกน็อตหมด
ใช่ครับ นะครับผมอันนี้ก็คือในส่วนของจุดต่างๆที่
อันนี้คร่าวๆ
คร่าวๆนะครับ
ใช่ค่ะ
มาถึงนะครับมาถึงถ้าเรามีความสำคัญกับตัวรถของเรายังไง
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจุด
ไปดูที่จุดจริงๆเลย
ใช่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูคำถามลูกค้านะฮะ ลูกค้านะครับมีคำถามนะครับจุดไหนนะครับสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับนะ
ใช่สงสัยตัวไหนถามเข้ามาได้เลย
ใช่ แล้วนะครับ สวัสดีคุณวิไลวานพี่เอกับพี่เฟิร์นนี่น่ารักที่สุดนะแฟนคลับชัดครับนะจิรานุวัฒน์นะครับสันติไทยเอโต้นะ นะครับท่านี้ในส่วนของ น็อตเนี่ยเรารู้แล้วนะ
แต่เนี้ยเรารู้แล้วพื้นฐาน
ใช่ นะเรารู้แล้วพื้นฐานเขา
เดี๋ยวเราไปดูของจริง
แต่ว่า ทีนี้ ไอ้น็อตพวกนี้นะครับมันไปอยู่จุดไหนบ้างนะครับแล้ว
ค่ะ ในตัวรถ
มันสำคัญยังไงนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันที่ตัวรถ
ค่ะ ไปดูของจริงๆได้ค่ะ
ใช่ครับผมโอเค
แล้วเราไปดูของจริงกันเลยดีกว่า
ได้ครับ กลับกล้องได้
ได้ค่ะ โอเค
โอเค ผมมาดู อันนี้ดีกว่า ใหญ่ๆเลย
เอาคันใหญ่ๆเลยนะ
ใช่
คันสีแดงนี่เลย
ใช่ครับ ก็จะเห็นชัดหน่อย
พอจะเห็นเลยว่าน็อตเยอะมาก
นะครับจุดหลักๆนะครับจุดสำคัญเลยตอนนี้นะครับที่มันอยู่ในตัวของรถเรานะครับอาจจะไม่ใช่ตัวแทรกเตอร์แต่ว่าตัวนี้จะเป็นแชมป์นะฮะ85
ค่ะ
แรงนะครับผมให้ดูใหญ่ๆนะครับเยอะมากนะสังเกตพอเปิดมาเนี่ยจะเจอแต่
จะเจอแต่หัวน็อตเท่านั้นเลย
ครับตัวหัวน็อตตัวโอ้โหมีหัวแฉกหัวแบน
มีหลายแบบด้วย
นะครับมีหลายแบบนะครับ นี่ฮะคือเป็นจุดที่เราส่วนใหญ่คือการประกอบพวกนี้นะครับจะใช้น็อตในการประกอบเป็นตัวใหญ่เพราะมันจะจับนะครับมันจะยึด
เหมือนเป็นการยึด
ใช่แล้วอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยค่าที่ผมบอกเนี่ยคือมันจะบ่งบอกว่าเฮ้ยน็อตที่เราใช้นะกับจุดที่มีความร้อนสูงนะครับควรจะเป็นน็อตประเภทไหน
ทุกอย่างเข้าด้วยกัน อ๋อนี่ไงก็จะมีตัวเลขบอก
นะครับ นี่เห็นไหม
อันนี้ชัดๆหน่อยก็คือจะมีตัวเลขบอกด้วย
ใช่ครับนี่ก็คือน็อตพื้นฐานปกติทั่วไปอย่างเงี้ยน็อตใบมีด นะครับ
อันนี้ตัวเริ่มเลย
ใช่ครับ แต่เพื่อมามอพอมันสำคัญแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะครับสิ่งที่จะตามมาก็คือเราก็ต้องมีการตรวจตา
ค่ะ
นะครับว่าน็อตเนี่ยมันเกิดการคลายตัวไหมเพราะว่าการใช้งานทั่วไปเนี่ยนะครับมันต้องแน่นอน นะครับรถมันต้องเกิดการคลายตัวการ เขาเรียกว่าการรูดการเสื่อมสภาพผุพังไปนะครับ
มันขยับกระเทือนทุกวันนะเนาะ
ถูกต้องนะฮะ
แต่ว่าข้างรถเขาจะมีบอกเลยนะพี่เนี่ย เขาบอกถ้าเกิดปล่อยให้น็อตหลวมก็พัง
อ้าวนั่นเองเขาแจ้งไว้แล้วนะอันนี้
เตือนไว้เลย
นี่ฮะ
ค่ะ
ฉะนั้น ส่วนที่เรามาดูนะผมให้เป็นตัว3 <coughs> จุดใหญ่ๆ
ค่ะ
นะครับที่เราควรจะดูภายในตัวรถนะครับแต่ไม่ว่าจะเป็นแทรกเตอร์รถตักรถโฟล์คลิฟต์หรือรถอะไรก็แล้วแต่ที่เราใช้อยู่นะครับนะเอาไปใช้เอาไปประยุกต์ได้นะครับตัวแรกนะคะน็อตพวกนี้ถ้าสำหรับลูกค้าที่ติด
อันนี้คือสำคัญเลยสำคัญก่อนเลย ค่ะ
ใบมีดด้านหน้าแบบนี้ นะครับจะสังเกตได้ว่านะฮะจะมีน็อตขนาดใหญ่ๆเลย
สองข้าง
ช่วยเต็มเลยฮะอันนี้ก็คือจะมีทั้งหมด 3-4 จุดนะฮะที่เราใช้น็อตก็คือพวกนี้ มันจะใช้งานดันงานไถงานกระแทกซึ่งเป็นอุปกรณ์ต่อเติมขึ้นมานะถ้าเมื่อใดนะครับที่น็อตพวกนี้มันคลายตัวนะครับน็อตใบมีดเขาเรียกน็อตคานใบมีดพวกนี้มันคลายตัวนะครับมันจะเกิดการ
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อไอตัวเนี้ยมันจะขยับได้
บิดตัว ใช่มันเกิดการบิดตัวของอุปกรณ์ได้นะครับพอนี้พี่เราพี่ไปดันพี่ไปทำงานนะมันก็จะส่งผลกระทบไปถึงตัวเครื่องยนต์ได้นะครับนะ
อ๋อ
อันนี้คือในส่วนของข้อควรระวังด้วย
อ๋ออันนี้คือแบบแฉกๆที่พี่บอกใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ที่พี่บอกเมื่อสักครู่นะฮะจริงๆก็คือเขาจะเจาะตัวใบมีดตัวนี้นะครับมีสลักมีปิ้นอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อป้องกันการคลายใช่ครับ
อ๋อ แต่อันนี้คือตัวใหญ่
เนี่ย ข้อต่อมานะฮะที่เราเจอปัญหาบ่อยที่สุดสำหรับลูกค้าที่ใช้รถแทรกเตอร์นะครับมันจะเกิดเสียงดังน่ารำคาญ นะก็คือจะเป็นในส่วนของน็อตล้อ
รถล้อแบบนี้
นี่ฮะ น็อตล้อเนี่ยมันเป็นการจับยึดฝากระทะล้อเนี่ยนะครับนะที่มันเข้ากับเพลานะแล้วมันเป็นส่วนสำคัญเลยทีเดียวเพราะมันจะใช้ในการขับเคลื่อน
อ๋อนี่คือสิ่งสำคัญเลย
นะครับของตัวรถใช่ถ้ามันคลายออกสักตัวหนึ่งเนี่ยมันจะดังโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
ถ้าไม่ขันนี่วิ่งนำหน้าได้
โอ้บางคนตกใจเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะเฮ้ยรถมันเป็นอะไรนะครับทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ค่ะ
นะจริงๆคือเพียงแค่น็อตมันคลายแค่นั้นเองแต่เราไม่ทราบนะ
น็อตมันหลวมแต่เราไม่รู้
แต่เราอยู่บนตัวรถเนี่ยบางทีดังปุ๊ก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 เลยวิ่งนะครับเพราะตัวไอ้ตัวแผ่นตัวเนี้ยมันขยับตัวได้
เหล็กกระทะตัวเนี้ย อ๋อมันกันเลยกระเทือน
ใช่ครับนะก็ข้างหน้าข้างหลังเราก็เร่งน็อตนะเราดูเฮ้ย น็อตมีการคลายตัวไหม
พวกนี้เราสามารถเช็คเองได้เลย
นะครับ เช็คเองได้จะมีอุปกรณ์เฉพาะเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของอุปกรณ์นะครับ
บางคนบอกไม่กล้าขันเดี๋ยวหมดประกัน
ขันได้ครับขันได้ นะ
อันนี้ลูกค้าสามารถขันเองได้เลย
ใช่ ใช่ครับผม ต่อมาอีกหนึ่งจุดนะครับที่ผมให้ความสำคัญมากๆนะครับเพราะ ก็คือน็อตฝาเครื่องด้านนู้น
น็อตฝาเครื่องอยู่ฝั่งโน้นโอเค
น่าจะดูได้ง่ายกว่า นะฮะ เนี่ยฮะ มันก็จะมีฝาจับนะครับตัวเครื่อง
อ๋อเขาจะมีหมวกด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วก็ด้านในจะอยู่ตรงกลางถ้า
อันนี้คือเขาจะเป็นน็อตนี่เขาเรียกฝาเขาเรียกหมวกเหรอพี่
ไม่ กล้องไม่แน่ใจว่าจะเข้าไปได้ป่ะนะครับจะอยู่ด้านข้างในนี้
ข้างในเลยใช่ไหม
ใช่ครับก็คือเป็นน็อตยึดพวกฝาเครื่องยนต์ต่างๆน็อตพวกนี้นะจะมีความสำคัญมากคือ นะครับอัดเพื่อไม่ให้อากาศเนี่ยนะครับมันเข้าไปในระบบของเครื่องยนต์ได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องการ
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะ ใช้พลังของเราอัดไปเต็มๆผมจะพูดยังไงดี คือ ต้องมีเครื่องมือในการอัด
เขาเรียกว่าเป็นเครื่องมือพิเศษหน่อย
ใช่ครับก็คือตัวเนี้ยที่ผมยกมาให้ดูตัวอย่างเขาเรียกกุญแจปอน
กุญแจอะไรนะ
กุญแจปอน
กุญแจปอนอันนี้คือมันวัดได้เหรอพี่ว่าต้องขันขนาดไหน
น่ะประแจปอน ใช่มันจะมีแรง
อ๋อมีตัวเลขให้เลย
ใช่ครับนะคือรถตัวนี้มันจะสามารถอัดเข้าไปตามที่เราต้องการได้คือตั้งไว้นะครับ
ที่เราต้องการได้เลย อ๋อ
มันถ้ามันเกินกำลังไปมันก็จะไม่สามารถที่จะอัดต่อไปได้นะครับผม
ไม่ไปแล้ว นี่คือเป็นเทคโนโลยีอีกอย่างหนึ่ง
น่ะนี่คือมาดูเครื่องมือเนี่ยหน้าตาก็คือเป็นตัวนี้นะครับเราก็ปรับเอานะครับ
ปรับได้เลย
ขาแล้วก็ปรับนะตัวปอนที่เราต้องการนะครับแล้วก็อัดไป กี่ปอนด์ก็แล้วแต่ก็ตามนะความรู้ของช่าง
ตามต้องการ
นะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นจุดใหญ่ๆด้วยกัน
ค่ะ
มีคำถามไหมครับสำหรับลูกค้า
วันนี้ทายกันอย่างเดียวพี่ไม่มีคำถาม
เนี่ย
ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย
ครับ
แล้วทายเข้ามาว่าวันนี้กูรู้ที่มากูรู้เขาเลยละสองคนเราเนี่ย
จ้ะ
วันนี้เราสองคนเนี่ยชื่ออะไรกันบ้างเอาง่ายๆแบบนี้เลย
ใช่
เราใส่แมสอยู่จำไม่ได้หรอก
<laughs> โอเคนะครับก็แนะนำหน่อยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับก็สำหรับรถแทรกเตอร์แชมป์นะครับก็จะมีสาระดีๆอย่างเงี้ยให้ท่านได้พบกันนะครับทุก วันพุธพฤหัสศุกร์นะครับก็จะเจอกับพวกเรานะจะเป็นทีมงานของตัวในงานไลฟ์นะครับนะฮะก็เอาสาระพวกนี้มาให้กับลูกค้าได้ดูได้ชมกันนะแล้วก็หยิบสาระกูรูมาแล้วถ้าไปชมต่อก็ในส่วนของ YouTube นะ
เดี๋ยวเราจะไปลง YouTube ให้ด้วย
ใช่จะไปลงใน YouTube
สามารถดูย้อนหลังได้เลย
ใช่ครับแต่ว่าถ้าสนใจในตัวสินค้าเราก็อย่าลืมนะครับตัว www.champthai.com นะครับก็
ค่ะ
มีนะครับทุกอย่างเลยเข้าไปดูกันหรือว่าจะเป็นเพจรถแทรกเตอร์แชมป์รถตักแชมป์โฟล์คลิฟต์แชมป์ก็มีให้ท่านเข้าไปนะครับนะ
มีทุกเพจ
สวัสดีครับไม่ได้เข้ามาชมนานแล้วเอาพี่อำคาโอ้โห
คุณอำคา แสดงว่าเพิ่งมา แสดงว่าเพิ่งมา
จริงๆเลยพี่ไปอยู่ไหนมาเนี่ยพี่อำคา นะ ไม่ได้มาชมนานแล้วจริงๆนะพี่อำคานะ
ถูกต้องเราไม่เห็นพี่อำคามานานแล้ว
ใช่ครับ85พี่อำคาสนใจไหมครับ <laughs> นะ
ขายของหน่อยขายของหน่อย
ขายของหน่อยนะฮะ85แรงนะฮะตอนนี้นะครับ848,000 บาทนะ เดี๋ยวให้ดูโฉมหน้าหน่อยนะครับ นี่ฮะ
อันนี้ดูจากหน้าตาก็ดุดันแล้ว
โฉมใหม่ล่าสุดของเรานะครับนะ
ตัวนี้พี่เอ็มคาเพิ่งเข้ามาอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย
ใช่ฝากด้วยนะ
แล้วร่วมกิจกรรมมาเข้ามาว่าวันนี้กูรู
แฟนเก่าแฟนเก่าเรียกแฟนเก่า
สองคนเราหนูกับพี่เอเนี่ย ชื่ออะไร
ชื่ออีหยังกันบ้างเด้อ
ถูกต้องเรามีรางวัลแจกให้
นะครับนะโอเค นะครับ เมื่อสักครู่เนาะเมื่อกี้ลืมให้ดูตัวนี้
โอเค
ผมเสริมนิดนึงตัวนี้ก็จะเป็นตัวอุปกรณ์เมื่อสักครู่นะฮะที่เราใช้กับน็อตบางทีบางท่านเฮ้ยจะเจอหัวน็อตแบบเนี้ย
มันต้องขันยังไง
นะในตัวรถเฮ้ยขันยังไงได้นะครับนะดูนะฮะมันจะเป็นหัวแฉกนะครับ มันก็จะมีอุปกรณ์เฉพาะเขาแบบนี้นะครับในการ
อ๋อมันจะมีบล็อกพอดีของมัน
ใช่ครับนะ
คือขันได้เลย
ใช่ครับนะฮะเขาทำจากเหล็กกล้าเลยหรือว่า
เปลี่ยนจากการล็อกด้านนอกมาเป็นงัดด้านใน
ถูกต้องนะครับก็คือจะเป็นอุปกรณ์พวกนี้ที่เราใช้กับเครื่องมือนะครับที่เราออกแบบมาเป็นพิเศษด้วยนะครับนะ
ค่ะ พี่ยมค่ะบอกว่าปิดแมสก็รู้ว่าพี่เอกับน้องเฟิร์นทำไมเขาจำเราได้พี่
ทำไมจะขนาดนั้นนะอันนี้เป็นแฟนคลับหรือเปล่าฮะ โอเคงั้นฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นสาระดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องเล็กน้อยนะครับที่มันอยู่กับตัวรถแต่มันมีประโยชน์มากๆก็หวังว่านะครับในส่วนของนะครับข้อมูลพวกนี้นะครับบางท่านอาจจะเอาไปประยุกต์ใช้ในรถบางคนเฮ้ยผมไม่มีแทรกเตอร์ผมต้องใช้ไหม
ค่ะ รถอะไรก็ได้
จริงๆมันเป็นกับรถทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์เป็นรถยนต์
ทุกอย่างต้องมีน็อต จักรยานยังมีเลยนะ
ที่มันใช้น็อตนะแต่เขาเรียกโบนะ
แต่คนภาษาจริงๆเขาเรียกโบ๊ะ
นะ แต่เขาเรียกน็อตน็อตก็คือน็อตนะครับคือไม่เป็นไรนะแต่ว่าเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับในส่วนของตัว
ค่ะ
รถที่เรามีใช้งานอยู่นะครับนะก็เป็นประโยชน์ถือว่าไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
นะ โอเค ก็นะครับได้เวลาสมควรนะครับก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับช่องทางการติดต่อนะครับกับรถแทรกเตอร์แชมป์นะครับนะกับพวกเราทีมงานกูรูต่างๆนะครับที่แวะเวียนกันมาให้ความรู้ให้คำแนะนำนะครับกับลูกค้านะครับก็อาจจะไม่มากก็น้อยนะครับก็เอาตรงนี้ไปประยุกต์ใช้อย่างที่ผมบอก
ถูกต้อง
นะครับก็จะเป็นผมเป็นน้องเฟิร์นเป็น ชาวรูบูมบิมก็แล้วแต่นะครับทุกท่านก็จะได้พบกับเรานะครับทุกพุธพฤหัสศุกร์แบบนี้นะครับก็เอาไปประยุกต์ใช้กันได้
ก็มีแต่พวกเราเลยแหละ จำชื่อเราได้หรือเปล่า
ใช่
เราใส่แมสนะ
นะครับก็ฝากไว้นะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เราด้วยแล้วก็ติดตามเรานะครับก็ทุกช่องทางที่เราได้แนะนำไปเบื้องต้นนะครับ
ถูกต้อง อย่าลืมว่าเรามีของรางวัลมาแจกให้ด้วยนอกจากมีความรู้ให้ก็ยังมีของรางวัลมาให้ด้วย
ถูกต้องนะครับนะและหลังจากนี้ไป ก็อย่าลืมนะครับนะ ชุมแพนะครับที่น้องภาคอีสานนะครับอยากจะแวะเวียนไปชมนะครับตัวแทนจำหน่ายเรานะครับก็อยู่ที่สาขาชุมแพนะครับ
ที่นี่มียังไงที่นั่นมีแบบนั้นเลยตั้งแต่เล็กไปถึงใหญ่รถตักโฟล์คลิฟต์แทรกเตอร์มีหมด
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ ใช่แล้วครับก็อันนี้ก็ผมเอโต้แล้วก็น้องเฟิร์นก็ต้องฝากไว้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ